ชาวแฟรงก์ก็คือแฟรงก์ที่แปลว่าอิสระนะครับ ซึ่งอิสระในความหมายของแฟรงก์คืออิสระที่เป็นตรงกันข้ามกับคำว่าทาสนะครับผม และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการคาดกันว่าคำว่าแฟรงก์นี่ได้เพี้ยนไปเป็นคำว่าฟรังนะครับ แล้วก็กลายเป็นสกุลเงินในฝรั่งเศสครับก็คือสกุลเงินฟรังก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสกุลยูโรในปี 2002 นั่นเองครับ
ทั้งคู่นี่เป็นนักชกรุ่นใหญ่แต่ไฟยังแรงนะคะปิยะพงษ์ใน40 ปี ส่วนทางด้านโจโจนี่37 ปีปิยะพงษ์ได้เปรียบช่วงชกอยู่5 เซนติเมตรนะคะ อ่ะนี่ค่ะมาดูเนื้อตัวทั้งคู่นี่ดูดีทีเดียวค่ะสำหรับ ปิยะพงษ์นี่เลยหลัก4นะคะโจโจ้นี่เลยหลัก3ใกล้ๆหลัก4แล้วค่ะ
แม่ไม่รู้ว่าภาพไปเจ็ดแก ตกแต่งจะยาวเกินไปหรือเปล่าเห็นแกสะบัดแขนไปมาอยู่นะฮะอาจจะสร้างความไม่ถนัดนิดนึงหรือเปล่าครับ อ่ะเดี๋ยวต้องมาดูนะฮะ มาครับเก็บเข้าหาครับ เดินเข้าหาครับไปชิดเข้ามาเข้ามานิดชิดมันหน่อยฮะ โอ้หมัดขวาครับ แม่ อันตรายครับ หมัดขวาจากทางด้านของ ปิยพงษ์นะฮะ
ปิยพงษ์
โจโจ้ยังคงเดินเข้าหาครับโจโจ้ สืบเท้าเข้ามาขยับเข้าหาครับอยู่ในระยะประชิดเตะเจาะยางไปก่อนครับโจโจ้ เดินเข้าหาครับ ยังไงครับ โอ้แข้งขวาสูงครับปิยพงษ์ แม่มีการสะบัดหมัดเพื่อให้ปัดหมัดคู่ต่อสู้ออกแล้วตามด้วยเตะขวาสูงนะฮะ นานๆจะได้เห็นสักทีครับผมจังหวะนี้
มันเป็นลีลาของแกหรือเปล่าคะพยายามหลอกล่อโจโจ้หรือเปล่า หรือว่าเกิดอะไรกับแขนของแกหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ย
กลจำเบาได้เขินไปหนึ่งดอกฮะโจโจ้ฮะ ขยับเข้าหาครับมากันใหม่ที่กลางเวทีฮะ แยบขวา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 ไปก่อนครับโจโจ้เข้ามาครับแม่ ไม่ถนัดไม่ชัวร์ไม่เข้าฮะ เดินเข้าหาครับ ปิยพงษ์ยังครับปิยพงษ์ยกขากันไว้ก่อนฮะ โจโจ้นี่ยังคงเดินเข้าอย่างมุ่งมั่นครับโจโจ้ จังหวะนี้ครับโอ้หมัดขวาลำตัวครับโจโจ้ ปิยพงษ์เข้าไปครับแต่โดนถีบสกัดเอาไว้จากโจโจ้ฮะสกัดจังหวะได้สวยฮะ ลูกถีบหน้านี่สามารถที่จะทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะฮะ โอ้ขวาสูงครับปิยพงษ์ ช่วงปลายของยกที่หนึ่ง เดินเข้าหาครับ โจโจ้เข้าหา ออกซ้ายมาครับโจโจ้ ปิยพงษ์เดินเข้าหาบ้างเหมือนกันนะขยับเข้าไป เจาะยางมาครับเจาะยางซ้ายครับโจโจ้ ปิยพงษ์ขยับเข้าไป โอ้ฮุกซ้ายยาวๆครับ แม่แกสะบัดแขนหลายครั้งเหลือเกินนะเอาพักก่อนนะไปดูว่าสะบัดเพราะอะไรครับ
End of round one.
ยกที่2ครับเข้ามาครับแข้งซ้ายครับโจโจ้ ปิยพงษ์ยังไม่ออกฮะโจโจ้เดินเข้ามาปิยพงษ์โจโจ้เตะลูกนี้หลุดปิยพงษ์โอ้ยแม่เตะเขาแต่เราลื่นล้มนะครับแม่อายไปดอกนึงครับผมจังหวะนี้
โดนนะคะแต่โดนไม่เต็มแข้งค่ะโดนเฉียวเฉียวหน้าผากไปนะคะโอ้โหแต่ล้มก้นจ้ำเบ้าเสียงดังก็เขินเขินเล็กน้อยค่ะ
แข้งซ้ายครับเอาจับเอาไว้ครับโจโจ้จับไว้โจโจ้สวนมาครับเจาะยางขึ้นมาครับโจโจ้ปิยพงษ์เดินเข้าหาปิยพงษ์ยังไงครับปิยพงษ์เอาแข้งซ้ายมาก่อนครับโจโจ้ปิยพงษ์เข้าไปครับจับเกี่ยวไว้แหม่ยังไม่ออกฮะเอายังเอาไว้ก่อนครับปิยพงษ์
โอ้โห โอ้โหศอกศอกอีกครั้งโอ้ยศอกสองครั้งจากปิยะพงษ์นะคะนี่มิสเตอร์เคลมองเชียร์โจโจ้นะคะคุณเจนจิราเชียร์ปิยะพงษ์ คุณโมฮัมหมัดเชียร์เดวิดเดวิดคือใครคะเนี่ย โอเคครัวลุงพลเชียร์โจโจ้ค่ะ
มาครับดูบนเวทีกันต่อนะฮะขยับเข้าหาครับ ยังไงครับ ออกไม่เอาถีบดักไว้ก่อนนะโจโจ้ฮะถีบขวาดักไว้ก่อนปิยพงษ์เข้ามาครับเตะซ้ายเจาะยางครับโจโจ้ปิยพงษ์เข้าไปประชิดตัวเข่าซ้ายครับโจโจ้ปิยพงษ์เอาศอกซ้ายครับเอาศอกซ้ายปิยพงษ์แหม เดินเข้ามาได้มา1-2ฮะ
อาจาร ย์รัตติการมานะนะคะแยกค่ะ อ่ะมาว่ากันต่อที่กลางเวที
เข้ามาครับเข่าซ้ายครับโจโจ้เข่าขึ้นมาครับปิยพงษ์เข่าซ้ายครับโจโจ้เข้ามาครับปิยพงษ์เข่าซ้ายครับโจโจ้ปิยพงษ์พลิกมาแล้วเข่าขวา กรรมการออกมาแยกก่อนครับผมจังหวะนี้
โอ้โห มวยหนักแรงทั้งคู่นะคะเพราะเวทใหญ่เหมือนกันนะคะ163 ปอนด์ในเวลาโดนทีล้มทีก็เสียงดังโอ้โหแล้วก็ขนแฟนมวยกันมาเต็มแน่นสนามเลยค่ะทั้งคู่เลยค่ะ
มาครับ เดินเข้าหาครับเอาซ้ายครับจอยางมาครับเอาขวาครับโจโจ้ครับทางนั้นของปิยพงษ์พยายามจะศอกมาครับเอาศอกขวาครับปิยพงษ์ศอกมาแบบทื่อๆเลยฮะเอาถีบดักไว้ก่อนครับปิยพงษ์โจโจ้เดินเข้าหาครับเอาแข้งซ้ายครับหมัดขวาคืนไปครับปิยพงษ์ยังไงครับเอาแข้งขวาครับแล้วแข้งขวาอีกทีเบิ้ลครับปิยพงษ์เอ๊เหมือนโจโจ้จะเริ่มหายใจเอาโจโจ้1-2โจโจ้1-2โจโจ้1-2ปิยพงษ์ศอกขวา ศอกขวาปิยพงษ์เราเข้าไปรัดไว้ รัดไว้แบบนี้กรรมการต้องแยกฮะช่วงปลายของยกหรือเปล่าครับ ยังไงครับเอาเดินเข้าหา เลยเข้ามาก่อนอย่าเพิ่งหยุดฮะถ้าไม่สิ้นสุดเสียงระฆังอาทีบครับโจโจ้ปิยพงษ์เข้าไปเอาศอกขวาแบบแหม่ทิ่มเข้าไปเลยนะตรงๆนะฮะ มาครับ ยังไงเอ่ยยังไงเอาฮุกขวาเอาไม่ถึง ยังไงก่อนเดินไปเดินไปเอาขวานิดนึงยังไงครับเอาซ้ายเอาไม่ถึงครับโจโจ้ เอา
เอาละค่ะโจโจ้ดุแล้วค่ะบุกดุแล้วโอ้โหสาดหมัดเข้าใส่นะคะ โอ้ ปิยพงษ์ยังดูนิ่งๆอยู่ เกี่ยวไว้ได้ไม่ลงเกี่ยวไว้ได้โอเค อาจารย์รัติการมานะแยกค่ะ โอ้ยวืดไปค่ะลูกนั้นซ้ายจากโจโจ้ ขวาจากปิยพงษ์ไม่ถึงซ้ายจากโจโจ้ก็ไม่ถึงเช่นเดียวกัน นี่ค่ะ ทั้งคู่นี่เลยหลัก3กันมาแล้วนะคะปิยพงษ์นี่หลัก อายุต่างกันแค่3ปีแต่ดูเนื้อตัวของ ทั้งคู่สิคะ ดูเนื้อตัวของทั้งคู่ โอ้โหหนุ่มๆอายเลยค่ะแบบนี้หุ่นแบบนี้ นี่ค่ะความฟิตของร่างกายทั้งคู่นี้ดูดีเลยทีเดียว
อ่ะผมมาว่ากันใหม่นะครับมาลุยกันต่อนะฮะ เข็บเข้าหาครับ เข้าไปครับเดินเข้าหาครับทางด้านของโจโจ้ แม่มาครับศอกซ้ายครับปิยพงษ์เอาเข่าซ้ายครับโจโจ้ จังหวะวงในยังไงฮะวงในเอาเข่าขวามาครับปิยพงษ์ แม่ ได้ลุ้นได้ดีได้หวัดเสียวนะผมจังหวะนี้ เอาเดินเข้าหาครับขยับเข้าหา ยังไงครับ ออกไม่ออกยังไม่ออกฮะ มาครับโอ้เกิดอะไรขึ้นเอ่ยโอ้กระจับครับกระจับ แหม่มันเลื่อนหน่อยนึงฮะ อ่ะมาจัดระเบียบกระจับให้ดีครับ กรรมการยังไงเอ่ยกรรมการ อ๋อเจ็บนะฮะเจ็บนะฮะ แหม่บอกให้สูงขึ้นมาหน่อยครับ ให้สูงขึ้นมาหน่อยนะฮะระวังเอาแซงลุยกันต่อฮะเข้ามาครับเอาเขาคืนครับ ยังไงครับ มาออกไม่ออกครับ เดินเข้าหาเอาถีบดักไว้ก่อนโจโจ้เอาถีบขวาครับโจโจ้ เดินเข้าหาโจโจ้เข้าหาปิยพงศ์ศอกซ้ายอันนี้ไม่ใช่ปิยพงศ์ผิวอ่อนนะฮะไม่ใช่นะเอาศอกซ้ายครับปิยพงศ์ครับ มาครับเอาเข่าซ้ายครับโจโจ้เอาเข่ามาปิยพงศ์แล้วโจโจ้พยายามจะขวางไว้กรรมการต้องเข้าไปแยกครับ
คนนั้นปิยพงษ์นักฟุตบอลค่ะโค้ชเชคนนี้ปิยพงษ์ชาติพิชิตค่ะ หรือว่าปิยพงษ์ทวีเมือง โจโจโอ้โหเขี่ยขาหน้าสวย ซ้ายเป็นแลกเข่ากันแต่ทำอะไรกันไม่ได้มากอาจารย์รัติการมานะแยก โอ้เข่า
มาครับลุยกันต่อฮะไปครับเอาเข่าครับ แลกกันเข่า แม่ กรรมการต้องแยกออกมาก่อนครับผมจังหวะนี้ อ่ะเดินเข้าหา ขยับเข้าไปครับเอาศอกขวาครับโจโจ้ศอกขวาครับปิยพงศ์เอาล็อกมาครับพยายามจะเข่าโจโจ้เข่าคืนปิยพงศ์เข่าไปครับโจโจ้เอาแยกกันก่อนนะ ยังไงครับ เอาเดินเข้าหา เอามาซ้ายทีหนึ่งเอาหมดยกพักแป๊บหนึ่ง
End of round 3.
โจโจ้เข้าหาครับมาซ้ายโอ้เจอศอกซ้ายจากปิยพงศ์ศอกครับโจโจ้แล้วมาซ้ายครับโจโจ้เข่าโจโจ้เข่ามาครับปิยพงศ์เอากรรมการแยกก่อน
โอ้โห เมื่อกี้พี่ชาติพิชิตนะคะ ติวเข้มเลยค่ะปิยพงศ์ โอ้ยยังไง ยังไงไม่มีใครถอยไม่มีใครเดินค่ะ พี่ปิยพงศ์นี่ไม่มีลูกสะบัดมือไม่มีลูกหลอกแล้วนะคะ
มาครับเข้าหาครับเอาศอกครับเอาสะบัดออกมาก่อนฮะเอาเดินเข้าหาโจโจ้เดินเข้าหายังไม่ย่อท้อหมัดขวาลำตัวครับโจโจ้ แต่เจาะอย่างนี้ไม่ถึงครับโจโจ้ปิยพงศ์ออกมาโจโจ้ถีบไว้ ยังไงเอาแตกครับโจโจ้แตกฮะ หน้าผากโจโจ้แตกเลือดอาบแล้วผมจังหวะนี้ เอาละฮะแหมศอกของปิยพงศ์เริ่มทำงานครับศอกซ้ายครับปิยพงศ์ แหมถึงไม่ใช่ปิยพงศ์ผิวอ่อนที่เป็นดาวยิงแต่นี่เป็นปิยพงศ์ดาวศอกนะฮะศอกเข้าแม่นเหลือเกินครับแหมได้แตกครับ
โอ้โห โอ้โหดักศอกได้สวยงามนะคะ โอ้โหแต่กลางหน้าผากพอดีต้องดูว่าเลือดไหลเข้าตาไหมเป็นอุปสรรคต่อการมองเห็นหรือเปล่าโอ้ไหลเข้าตาค่ะ
แหมเหมือนทางด้านของปิยพงศ์นี่จะเริ่มมีความมั่นใจครับหลังจากที่ทำเอาโจโจ้นี่แตกได้นะแล้วเหมือนแกจะเล็งนะครับแกจะเล็งแกจะซ้ำแต่ว่าโจโจ้ยังคงเดินเข้าหายังไม่ย่อท้อครับโจโจ้ครับเข้ามาศอกนะปิยพงศ์โจโจ้ครับเข่าปิยพงศ์กดลงมาโจโจ้ขวางไว้ อ้าวกรรมการต้องแยกครับ
โอ้โหปิยพงศ์พยายามจะเปิดบาดแผลนะคะตอนนี้ผู้ชมในสนามก็ซูดปากกันค่ะกลัวเลือดค่ะเลือดเต็มตัวไปทั้งคู่เลยค่ะตอนนี้
มาครับเอาแข้งซ้ายครับโจโจ้ ปิยพงศ์ว่ายังไง แหมยังไม่เข้าครับยังไม่เข้าเอาสะบัดแขนมันเถอะ เอาศอกครับปิยพงศ์โจโจ้เอาเข่าครับปิยพงศ์ กรรมการแยกก่อน
ปลายยกของยกที่ 4 แล้วค่ะเหลือประมาณ 40 นาทีเศษ40 วินาทีเศษนะ40 นาทีก็ต่อยกันตายแล้วค่ะ40 นาที
อันนั้นฟุตบอลนะฮะโอเค มาครับมาลุยกันต่อครับเอาศอกขวาครับ แหม่เน้นสองเน้นแผลเดิมครับปิยพงศ์โจโจ้ยังคงเดินเข้ามาโจโจ้พยายามจะโต้ไปเหมือนกันนะ ปิยพงศ์ขวางไว้โจโจ้พยายามจะเข่า กรรมการแยกก่อนนะช่วงปลายของยกที่4ครับ เดินเข้าหา ยังไงครับ โอ้ยเซทลาครับโจโจ้ โจโจ้เข้ามาแล้วทีขวาครับ ปิยพงศ์ครับปิยพงศ์สเต็ปออกมาก่อน ยังไงขวาขาไว้แล้วมัดลำตัวครับตามด้วยหมัดซ้ายโจโจ้ปิยพงศ์ยังสบายๆเอาพักก่อนแป๊บหนึ่ง
End.
เดินเข้าหาครับซ้ายเอาไม่ถึงครับโจโจ้ซ้ายมาก่อนครับปิยพงษ์ขวา โจโจ้เข้าไปพยายามต่อยหมัดลำตัวแต่ปิยพงษ์หลบออกมาได้ดีฮะ เข้าไปยังไงครับ แหม เตะลูกนี้ไม่ถึงครับโจโจ้ ปิยพงษ์นี่เรียกได้ว่าพยายามเข้าไปสองนะเปิดแผลนะครับ โจโจ้เข้ามาครับหมัดซ้ายขวาครับโจโจ้ปิยพงษ์สบายๆ
แม่ทั้งคู่ต่างพยักหน้าเรียกแขกนะคะมาเข้ามาปิยพงษ์พยักหน้าโจโจ้ก็พยักหน้าเช่นกันค่ะต่างคนต่างเรียกกันเข้ามา โอ้โห ขวาเข้าลำตัวของปิยพงษ์อ่ะไม่โดนนะคะลูกนี้ปิยพงษ์เตะสกัดออกไปก่อน
มาครับเดินเข้าหาครับ แขบเข้ามาฮะยังต้องสู้กันอยู่ครับเวลายังไม่หมดครับเข้าไปเข้าขวาครับปิยพงษ์เข้าขึ้นมาครับโจโจ้ กรรมการเข้าไปแยก ผลักออกมาว่ากันใหม่ฮะ เดินเข้าหาโอ้ยยิงยาวๆครับปิยพงษ์1 2 3ครับโจโจ้ พยายามจะสอกครับโจโจ้สวนออกไป เตะเจอยางครับโจโจ้ มาครับเข้า กรรมการแยกก่อนฮะ
อาจารย์รัติการมานะแยกนะคะ มาว่ากันใหม่ที่กลางเวทีเข่าขวาเข่าสวยๆจากปิยพงษ์ หมัดสวยๆจากโจโจ้3หมัดค่ะแต่ยังโดนไม่เต็ม ยังไง ก็เหมือนดูจะล้าๆไปทั้งคู่แล้วนะคะ โอ้ย โจโจนี่สายตามุ่งมั่นสายตานักสู้มากปิยพงศ์ก็พยายามจะเปิดปากแผลให้กว้างขึ้นอีกค่ะที่หน้าผากแผลนั้นของโจโจ
มาครับช่วงนาทีสุดท้ายครับเสียงรัวปีรัวกลองแล้วนะฮะเป็นสัญญาณบอกว่าใกล้จะหมดยกนะครับ อ้าวเดินเข้าหาครับ หมัดซ้ายครับทางด้านของโจโจ้แม้โจโจ้ยังสู้ฮะโจโจ้คงเดินไม่ย่อท้อครับปิยพงษ์เข้าไปครับแม่เอาเข่าซ้ายครับปิยพงษ์โจโจ้รัดไว้ด้วยเข่าซ้ายเข่าซ้าย มันต้องสู้กันต่อฮะเวลายังไม่หมดอย่าเพิ่งหยุดสู้ครับ มาครับเดินเข้าหาเอาไม่ถึงยังไว้ก่อนครับท่านโจโจ้ฮะ ปิยพงษ์ขอแตะหมัดแล้วครับแล้วขอกอดนะครับทางด้านของปิยพงษ์ฮะ แต่เวลายังมีอยู่กรรมการบอกว่าให้โชว์อีกสักหน่อยครับ
เอาละค่ะ18 วินาทีสุดท้ายโอ้โห โจโจไม่ย่อท้อปิยพงศ์ก็กอดไว้ ให้เวลามันเดินไป อ้าว End of final round นี่ค่ะสู้กันเกือบเป็นเกือบตายนะคะ อ้าว แต่สุดท้ายก็ก้มลงกราบค่ะทั้งคู่ เป็นเพื่อนร่วม อาชีพเดียวกันนะ
And the winner is Red Corner ปิยะพงษ์ ชาติพิชิต muaythai